You a fool's gold. Yes, I did. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ ผมไปได้เกม เพย์มาครับ เป็น ps1 น่าจะ ยี่สิบ กว่าปีแล้วมั้ง เป็นงานโกดังญี่ปุ่นนะครับ สภาพเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ลอง เดี๋ยวผมจะเอามาลองดู ลองเปิด ฝาเครื่องดูด้วยแหละ ดูจากสภาพข้างในเนี่ย ผมคิดว่านะ มันน่าจะติด แต่เสียงเนี่ยจะออกหรือเปล่าไม่รู้ เสียงกับภาพเนี่ย อันนี้ผมถอดรอจานใส่แผ่นซีดีนะครับ นี่จานใส่อันนี้ ของเดิมมันแตก ก็เลยรื้อรอ เครื่องนี้มีหม้อแปลงมาแล้ว ต่อไฟ ไทยได้เลย แล้วก็รอยนะครับ รอยมีการแปลงชิปเครื่องมา นี่ ให้มันเล่นแผ่นก๊อปได้ ไม่ใช่เครื่องเดิมแล้วครับ ที่ร้านคงแปลงมา แล้วก็ ติดสติกเกอร์รับประกัน นะครับ เดี๋ยวใส่นี่ก่อน น่าจะสุดแล้วมั้งเดี๋ยว เดี๋ยวดูเครื่องก่อน เดี๋ยวดันตะเลิดอีก เรียบร้อยครับ ดันให้มัน พุ่งขึ้นมาเลยให้แกนทะลุขึ้นมาเลย แล้วมันจะลงไปพอดี นะครับเดี๋ยว ประกอบ หัวอ่าน ใส่มันยังเก่าก่อน อ่าเรียบร้อยครับ กดเข้าไปตาม ช่องของมัน เดี๋ยวเรามาลอง เทสกันดูครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า งานวัดดวงครับ ถ้าติดขึ้นมาเนี่ย แจ๋วเลย น็อตมีหกตัวนะครับ ผมว่าไอ ps1 เนี่ยถอดง่ายที่สุดแล้ว ในบรรดาเกมเนี่ย เพย์สี่ผมว่าจะรื้อออกมาล้างขี้ฝุ่น แล้วก็ใส่ซิลิโคนใหม่ยังไม่ทำเลย เรียบร้อยครับเดี๋ยวเตรียมเครื่องก่อน มาครับ เดี๋ยวมาลองดู ภาพเสียงมา หัวอ่านเน่าซะมั้งเนี่ย
เอก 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 เอามึงอยู่เปล่าวะ เอก พ่อมึงจะไปต่อทะเบียนรถเนี่ยมึงจะ ไปกับเขาหรือมึงจะฝากเขาไป แล้วในนั่นอ่ะ
ดูแล้ว <coughs> หัวอ่านเน่าแน่เลยผมว่าเนี่ย เดี๋ยวลองตะแคงดูก่อน มันเป็นสูตร <laughs> โอ้โหเสียงไม่น่าไปเลย จบแล้ว หัวอ่านลาโลก็แหละ อ่า เรียบร้อยครับ หัวอ่านเน่า ไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่หัวอ่านหรือเปล่านะครับ หรือว่าไอชิปแปลงก็ไม่รู้ แต่ ที่ง่ายๆคือ ต้องลองเปลี่ยนหัวอ่านก่อน ว่าหัวอ่านมันเก่า ผมลองกดดู มันขึ้นขึ้นลงลงนะ แต่ไม่รู้ว่ามันสไลด์ ซ้ายขวาได้หรือเปล่า มอเตอร์ตัวนี้หมุน แต่ไอ้มอเตอร์ ซ้ายขวาเนี่ย มันไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ หัวอ่านมันก็มีรุ่นของมันนะครับ มันอยู่ใต้เนี่ย ไม่น่า ใส่น็อตซะเยอะเลย ขันยึดสองตัวซะก็ดีละ เดี๋ยวลอง แกะดูเบอร์หัวอ่านดีกว่า ตัวนี้รุ่น เก้าพันสอง โมเดล เก้าพันสอง เปิดติดนะครับ ภาพเสียงขึ้น แต่ไม่อ่านแผ่น เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวหาหัวอ่านมาใส่ก่อน ลองเปลี่ยนหัวอ่านดูก่อน ถ้าเปลี่ยนว่าอ่านแล้ว มันยังไม่อ่านอีก ทีนี้ก็ แยกอะไรครับ ผมอยากรู้นะว่ามัน สไลด์หรือเปล่า เดี๋ยวขอไปลองเปลือยแบบนี้สักที อ่ะมามาลองกันครับ เดี๋ยว กดก่อน โอ้ หัวอ่านมันไม่สไลด์เลยอ่ะ หัวอ่านเนี่ยพังผมว่า อ้าว เฮ้ยมันติดแล้วครับ ติดปะวะน่ะ ผมต่อเข้าจอด้วยเนี่ย มันมาค้างอยู่ที่หน้า พี เอส ละ พี เอส ที่เป็นตัวสีอ่ะ แล้วมันก็ค้างเลย งามไส้ หัวอ่านเน่าผมว่าเนี่ย อาการนี้ เดี๋ยวลองอีกสักที อ้าว มันติดแล้วครับ <laughs> แม่งใช้ได้แล้ว หัวอ่านไม่ค่อยดี ลองไปลองมาติดเฉยเลย เออ เดี๋ยวผมไปเปิดเสียงก่อน ตอนนี้หัวอ่านมันขยับมาริมสุดแล้ว ถ้าหัวอ่านเนี่ยมันยังเลื่อนได้อย่างนี้อยู่ ก็มีโอกาสที่เครื่องเนี่ยมันยังอ่านได้ แต่ถ้าเปิดแล้วเนี่ยหัวอ่านมันคาอยู่ตรงเนี้ย ไม่ขยับอะไรเลย เตรียมตัวได้เลยครับ เปลี่ยน อันนี้ก็หัวอ่านไม่ค่อยดีแล้ว น่าจะเป็นมอเตอร์ตัวเนี้ย มอเตอร์สไลด์เนี่ย ไม่ค่อย work อ่าผมไปเปิดเสียง ที่ลำโพงแล้ว เดี๋ยวจะได้ยินเสียงแล้วถ้ามันติดนะ มาแล้วครับเสียงเริ่มเล่น อ้าวมาแล้วโลโก้ พี เอส ติดไหมเนี่ย อ้าวติดครับ เราได้ไปต่อ มาแล้วเสียงเกม ใช้ได้นะครับ เครื่องนี้เปิดติดภาพเสียงมา อ่านแผ่น ยังไม่ได้ลองแผ่นก๊อปนะ แผ่นก๊อปไม่มีมีแต่แผ่นแท้ ผมอยากจะหันไปให้ดู เดี๋ยว เดี๋ยวย้ายที่ก่อน อ่ามาครับ มาลองอีกทีนึง ไปแล้วไปแล้ว ให้ปู่ทวดออกกำลังกายก่อน อายุเยอะแล้ว ต้องค่อยๆไป ครับมาแล้วครับเกมมาแล้ว ลองดูที่อ่านดีเปล่า
A bizarre incident occurred in the outskirts of an American suburb called Raccoon City. It was later revealed that the terrible disaster had been caused by the T-virus, a mutagenic toxin created by the international enterprise Umbrella Incorporated for use in bioweapon experiments. The Raccoon City Police Department's Special STARS Unit immediately began investigation in the affair. The case was apparently closed, thanks to the efforts of STARS members Chris Redfield and Jill Valentine. But the Umbrella Corporation's experiments were far from finished.
อ่า ปรากฏว่าใช้ได้นะครับ
What have we got here?
ลองไปลองมา ติดเฉยเลย ครับเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ เดี๋ยวได้อะไรแบบงานญี่ปุ่นไม่ได้ลองมา เดี๋ยวมาลองให้ดูกัน ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า
Maniac! Why'd he bite me?
Man, what a mess. What could have done this?
หมุนติ้วติ้วเลยครับ
What was that? What are these things? All right, that's far enough. Don't move! Don't move. No! What's up with that guy? That was a clean hit. We're running out of ammo here.
Ah! Wait! Don't shoot!
Get down! We can't stay out here. Head to the police station. It'll be a lot safer.
นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ
There!